เฮ้ย มันนอนนิ่งเลยอะ ตายเปล่าวะ ไง ไอ้หนู เหนื่อยเหรอ เหนื่อยมากไหม เล่นได้ปะ ดูมัน โอ้โห ดูมันนอนดิ <laughs> เฮ้ย ไม่กลัวคนเลยเหรอ เกาท้องได้ปะ เกาได้นะ เออ เฮ้ย ไม่กัดว่ะ เออ สบายเนาะ โอ้ย เกิดเป็นหมานี่สบายเนาะ งานก็ไม่ต้องทำเนาะ ค่ำไหนก็นอนนั่นใช่ไหม โอ้ สบายแล้ว เกาท้องอย่างนี้ นี่น่าจะเป็นตัวเมีย จับมือได้ไหม อันนี้บอกตรงครับ ไม่ได้หมาผมนะ หมาที่ทะเลนะทุกคน เนี่ย เอามาให้เพื่อนๆดูนะ ดูดิ จับมือก็ไม่ได้ยิง ลูบท้องให้เขาหน่อย เออ มันก็ไม่ดุนะ มันก็เล่นได้นะ สบายไหมเนี่ย ชอบไปสิ ลูบ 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 กิ้ว กิ้ว กิ้ว